คราวนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวในประเด็นของข่าวที่ต่อเนื่องกันมาจากวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะกรณีของเจจูแอร์ของเกาหลีใต้ประสบอุบัติเหตุแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตเกือบยกลำมีรอดมาสองชีวิตเนี่ยนะคะก็ในจำนวนนั้นของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยมีหญิงชาวไทยสองคนด้วยกันนะคะขอแสดงความเสียใจกับทั้งสองครอบครัวด้วยแต่ว่าในสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยนะคะหลายต่อหลายคนก็บอกบอกว่าการเดินทางโดยเครื่องบินเราก็มั่นใจถึงความปลอดภัยแต่ว่าหากว่าเกิดเหตุร้ายก็มีความสูญเสียค่อนข้างมากปรากฏว่า เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์บอกว่าความวัวยังไม่ทันหายเลยเครื่องบินเจจูแอร์อีกลำหนึ่งนะคะปรากฏว่ามีเหตุขัดข้องเกือบที่จะซ้ำรอยนะคะเครื่องบินลำหนึ่งของสายการบินเจจูแอร์นะคะ take off ในเกาหลีใต้เมื่อช่วง ก็คือตรงตรงกับเวลาของวันจันทร์ก็คือวันนี้นะคะสามสิบธันวาคมแต่ว่าปรากฏว่าต้องวกกลับไปยังท่าอากาศยานต้นทางก็คือสืบเนื่องมาจากประเด็นเกี่ยวกับระบบฐานล้อแบบเดียวกันที่พบในเครื่องบินรุ่นเดียวกันที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุที่เลวร้ายหนึ่งวันก่อนหน้านี้ตามรายงานของสำนักข่าวยอนฮับโดยอ้างอิงแหล่งข่าวในอุตสาหกรรมการบินโดยบอกว่าเที่ยวบิน เจ็ด ซี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของสายการบินเจจูแอร์ซึ่งเดินทางนะคะออกจากสนามบินนานาชาติคิมโบทางตะวันตกของกรุงโซลมุ่งหน้าสู่เกาะเชจูตอน หกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่นตรวจพบประเด็นปัญหากับระบบฐานล้อไม่นานค่ะหลังจากที่ take off สายการบินก็เลยแจ้งผู้โดยสารนะคะในสายการบินที่ว่านี้นะคะ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนนะคะให้ผู้โดยสารได้ทราบเกี่ยวกับเหตุขัดข้องทางกลไกอันมีต้นตอมาจากปัญหาระบบฐานล้อและไม่นานก็บินกลับไปยังสนามบินคิมโบช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นบรรดาผู้โดยสารเนี่ยนะคะก็บินสู่จุดหมายปลายทางหลังจากนั้นหลังจากที่สายการบินได้ดำเนินการเปลี่ยนเครื่องบินให้นะคะระบบฐานล้อเป็นระบบที่จำเป็นที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับความปลอดภัยของเที่ยวบินรับประกันการ take off และการลงจอดอย่างปลอดภัยในขณะที่เดียวกันนั้นนะก็มีเรื่องของการช่วยบรรเทาแรงกระแทกระหว่างลงจอดฉุกเฉินด้วย คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เมื่อวันอาทิตย์นะคะก็อย่างที่เราทราบเนี่ยแหละค่ะว่ามันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นสำหรับเครื่องบินของสายการบินเจจูอีกลำที่ประสบอุบัติเหตุที่เมืองมูอันทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศซึ่งก็เชื่อกันว่าฐานล้อทั้งสามของเครื่องบินลำดังกล่าวเกิดขัดข้องไม่ทำงานอย่างเหมาะสมนะคะเครื่องบินที่บินวกกลับในวันจันทร์ก็คือวันนี้เนี่ยนะคะเป็นเครื่องบิน Boeing บี เจ็ด สาม เจ็ด แปดร้อย เป็นรุ่นเดียวกับลำที่เกิดโศกนาฏกรรมหนึ่งวันก่อนหน้านี้ที่ฆ่าชีวิตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายรอดชีวิตสองคนในขณะที่สายการบินเจจูแอร์มีเครื่องบินรุ่นนี้อยู่สามสิบเก้าลำนะคะจากฝูงบินที่มีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดลำด้วยกันนะคะรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวคือ สำนักข่าวยอนฮับนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ให้ทุกท่านได้ทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามค่ะจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับเจจูแอร์นั้นทางด้านของกพท.ได้มีการตรวจสอบเจจูแอร์พบว่ามีประกันภัยนะคะตามกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็ยังมีผลใช้บังคับอยู่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้รายงานตรวจสอบกรณีอุบัติเหตุของสายการบินเจจูแอร์เที่ยวบิน เจ็ด สี่ สอง สอง หนึ่ง หก เส้นทางกรุงเทพมูอันประเทศเกาหลีใต้มีผู้โดยสารคนไทยสองรายในเที่ยวบินนี้พบว่าสายการบินเจจูแอร์จดทะเบียนในประเทศเกาหลีใต้ทำประกันภัยที่เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งยังมีผลใช้บังคับอยู่ดังนั้นการเรียกร้องค่าเสียหายอย่างเช่นกรณีผู้โดยสารถึงแก่ความตายหรือได้รับบาดเจ็บหรือกรณีสัมภาระสูญหายหรือถูกทำลายจะเป็นไปตามกฎหมายและแนวทางปฏิบัติของประเทศเกาหลีใต้คือผู้เสียหายหรือว่าญาตินะคะสามารถประสานกับเจ้าหน้าที่สายการบินเพื่อติดตามแนวทางการดำเนินการต่างๆได้โดยตรงโดยกพท.ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและในฐานะหน่วยงานที่ดูแลสิทธิ์ของผู้โดยสารพร้อมให้คำแนะนำเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ตามกฎหมายค่ะ